ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่าขวดแบบนี้เนี่ยช่วยทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยงามขึ้นอย่างมากเลยค่ะ และยังช่วยทำให้เราเนี่ยไม่ต้องรดน้ำบ่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเราเอาขวดแบบนี้มาทำอะไรกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวก็ได้ขวดพลาสติกมาแบบนี้นะคะ วันนี้เนี่ยดาวจะเอาขวดพลาสติกแบบนี้เนี่ยมาใช้ในการดูแลต้นไม้กันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเอามาใช้แบบไหนแล้วก็จะเกิดประโยชน์กับต้นไม้ของเรายังไง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ หลังจากที่เราได้ขวดมาเรียบร้อยนะคะเราก็ไปจัดการเจาะรูข้างขวดค่ะ นี่เจาะเจาะเจาะรูเลยนะ ก็รูที่เจาะก็แล้วแต่เราค่ะ ว่าเราจะเจาะสักกี่รูก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราปลูกในที่แบบว่าไม่ใช่กระถางหรือกระมัง เราจะเจาะรูข้างล่างด้วยอย่างนี้หนึ่งรูนะคะ แต่ถ้าเราปลูกในกระมัง เราไม่ต้องเจาะรูที่ก้นขวดตรงนี้ค่ะ เจาะแค่ข้างๆก็พอนะคะ พอเรียบร้อยเจาะรูเสร็จเราก็จะตัดส่วนนี้นะคะนี่ปากขวดให้กว้างหน่อยนึงนี่แบบนี้ค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปจัดการเอาขวดไปฝังกันเลยค่ะสำหรับวิธีการใช้นะคะ ก็แสนจะง่ายเลยค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องขุดหลุมให้ลึกนะคะ ประมาณสักเกือบเกือบมิดขวดเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำที่ต้นส้มโอค่ะ ต้นส้มโอนี้เราปลูกไว้ในรองนะคะ หรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะทำกับต้นไม้ที่เราปลูกลงดินก็ได้ แต่ที่อย่างที่เราบอกไปนะคะ ว่าถ้าเราใช้กับต้นไม้ที่เราปลูกลงดินเนี่ยเราก็ใช้เป็นขวดใหญ่ๆหน่อย แล้วก็เจาะรูด้านล่างด้วยค่ะ น้ำจะได้ซึมลงไปถึงด้านล่างเลยนะคะ วิธีนี้เนี่ยจะช่วยทำให้การรดน้ำของเราเนี่ยลึกไปถึงรากของต้นไม้ด้านล่างเลยค่ะ พอขุดเสร็จเราก็จะเอาขวดที่เราเจาะรูเรียบร้อยนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็กลบดินให้เหมือนเดิมเลยนะคะ แบบนี้ด้านข้างเนี่ยกลบไปเลยค่ะ เวลาขุดหลุมนะคะ ถ้าเป็นต้นไม้ที่ปลูกลงดินเนี่ยก็ให้ห่างจากส่วนลำต้นประมาณสักหนึ่งเมตรนะคะ ถ้าเป็นต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่หน่อยนะคะ เราก็สามารถที่จะขุดหลุมแล้วฝังขวดแบบนี้ไว้รอบๆต้นไม้ได้เลยค่ะและอีกขวดหนึ่งนะคะสำหรับที่เราจะใส่กับต้นไม้ที่เราปลูกไว้ในกระมังหรือว่าในกระถางค่ะ วิธีนี้เราก็จะไม่ได้เจาะรูที่ด้านล่างของขวดนะคะ เจาะเฉพาะรอบๆค่ะ อันนี้เราก็จะแบบว่าใส่ที่ตรงกลางของกระมังเลยนะคะ นี่แบบนี้แล้วก็เราก็ปิดฝาไว้ด้วย เพื่อที่ว่าจะได้ไม่มีตัวอะไรตกลงไปข้างล่างค่ะ เวลาเราจะรดน้ำเนี่ยเราก็ค่อยเปิดฝาแล้วก็เอาน้ำใส่ลงไปนะคะ ข้อดีของวิธีนี้นะคะ เป็นการรดน้ำที่ลึกลงไปถึงชั้นดินข้างล่างนะคะทำให้น้ำเนี่ยตรงไปที่รากโดยตรงค่ะ ซึมไปถึงปลายรากได้ดีนะคะทำให้ชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้ดินชั้นล่างเนี่ยมีความชื้นอย่างรวดเร็วค่ะทำให้รากเนี่ยได้รับน้ำอย่างแน่นอนนะคะ เวลาเราบำรุงอะไรลงไปเนี่ย รากเขาก็จะได้รับฮอร์โมนต่างๆ หรือปุ๋ยที่เราใส่ลงไปเนี่ยอย่างแน่นอนค่ะ และวิธีนี้นะคะทำให้รากเนี่ยอย่างลึกลงดินได้ดีอีกด้วยค่ะทำให้หาอาหารได้เยอะขึ้นนะคะ และยังทำให้รากของต้นไม้เราเนี่ยแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ และวิธีนี้นะคะทำให้ชั้นดินเนี่ยเกิดมีอากาศค่ะทำให้ระบบรากเนี่ยสามารถที่จะหาอาหารได้ดียิ่งขึ้นนะคะ จะเห็นว่าข้อดีของวิธีนี้เนี่ยมีเยอะมากๆเลยค่ะ กับวิธีนี้นะ แล้วก็ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยก็งามขึ้นด้วยนะกับวิธีนี้เวลาเรารดน้ำก็ไม่ต้องเปลืองน้ำเยอะนะ แค่เอาน้ำเนี่ยใส่ลงไปในรูขวดพลาสติกที่เราทำไว้แบบนี้นะคะ น้ำก็จะซึมลึกแล้วก็ชื้นอยู่นานมากๆเลยค่ะ ไม่เหมือนการรดน้ำที่ผิวดินนะคะ พอเรารดน้ำเสร็จเรียบร้อยก็หาฝาค่ะมาปิดซะหน่อยเผื่อจะมีตัวอะไรตกลงไปแค่นี้เองค่ะ และนี่ก็เป็นผลงานนะคะ หลังจากที่ผ่านไปแค่หนึ่งอาทิตย์ ต้นส้มโอที่เราปลูกนะคะ ก็แตกกิ่งก้านใหม่ค่ะ ใบใหญ่ยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ ฮอร์โมนหรือปุ๋ยต่างๆที่เราใส่ลงไปเนี่ย ก็ได้รับถึงรากของต้นไม้เราโดยตรงเลยค่ะ ท่านผู้ชมก็เราเอาวิธีนี้ไปลองทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ